ต้นสักทองหลังตัดแต่งกิ่งแล้ว สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมจะพาพี่น้องมา ดูต้นสักทองหลังจากที่ตัดแต่งกิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หอบเลย ถ้าผม เห็นผมหายใจหอบก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะผมเพิ่งตัดแต่งตัดแต่งกิ่งเสร็จนะครับ ในต้นสักทองแปลงนี้นะครับ ที่หอบเพราะว่า เราปล่อยให้กิ่งมันใหญ่แล้วนะครับ มันแต่งยากนะครับ ผมตัดชิด ต้นเลยนะครับ ดูสิครับกิ่งเขาโตขนาดนี้แล้ว นะครับ กิ่งเขาโตขนาดนี้แล้วมันแต่งยาก ถ้าเกิดว่าปล่อยไว้มันก็ ทำให้ ต้นสักทองไม่โต นะครับ หรือโตก็ไม่สวย นะครับ ครับให้ดู ใกล้ๆนะครับ นี่ครับ เขาเริ่มมีวงวงไม้แล้วนะครับ ก็ แต่งช้าไปนิดนึงนะครับ มันก็เลยลำบาก ความจริงแล้วต้นสักทองนะครับ ตามประสบการณ์ของผม ปลูกได้หนึ่งปี เราเริ่มที่จะแต่งกิ่งได้แล้วนะครับ เพราะหนึ่งต้นเขายังไม่สูง สองกิ่งเขายัง ยังไม่แก่เกินไปนะครับ มันแต่งทำให้แต่งกิ่งง่ายนะครับ สาม เมื่อเราแต่งกิ่งตั้งแต่ต้นเขายัง ไม่เล็กเกินไปและก็ไม่ใหญ่เกินไปเนี่ย จะทำให้เขาเวลาเขา สูงชะลูดขึ้นมานั้น มันจะได้ต้นที่ตรงแล้วก็เนียนกว่าที่ เราปล่อยให้ต้นมันโตขนาดนี้แล้วค่อยมาแต่งนะครับ จะเห็นกิ่งอยู่เต็มไปหมดเลย นะครับ ดูสิครับต้นหนึ่งเนี่ยผมต้องเสียเวลาในการแต่ง นานมาก นะครับ ต้องใช้เลื่อย นะครับ เลื่อยมือนะครับ ผมไม่มีเครื่อง เลื่อยไฟฟ้าก็เลยต้องใช้เลื่อยมือนะครับ บางต้น กิ่งมันแตกแขนงเยอะเกินไปนะครับ หา ลำต้นไม่เจอ หาลำต้นที่มันตรงไม่มีนะครับ ผมก็เลย โค่นทิ้งทั้งลำต้นเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดู นะครับ มีหลายต้นเลยนะครับ มีหลายต้นเลยที่ผมต้องโค่นทิ้งนะครับ เดี๋ยวพอโค่นแล้ว เวลา กิ่งเขางอกมาใหม่นะครับก็ค่อยเลือกเอากิ่งที่ดีๆสวยๆนะครับ นะครับ อันนี้ ต้นนี้ผม โค่น ต้นหลักทิ้งนะครับ นี่ครับจะเห็นว่าผมโค่นต้นหลักทิ้งแล้วก็ปล่อยกิ่งไว้นะครับ เพราะกิ่งเขาจะตรงกว่านะครับ แต่ต้นหลัก ที่ผมต้องโค่นเพราะว่ากิ่งมันเยอะและต้นมันงอแล้วนะครับผมเห็นว่ามันไม่ดีแล้วนะครับ ส่วนต้นนี้ โค่นทิ้งทั้งต้นเลย ผมโค่นทิ้งทั้งต้นเลยนะครับนี่ต่อ ต่อเขา นะครับ นี่คือต้องโค่นทิ้งทั้งต้นเลยเพราะว่ามันไม่สวยแล้วนะครับ ต้นมันหงิกมันงอไปหมดแล้วกิ่งมันเยอะเกินไปนะครับ นี่คือเหตุผลว่าเราปล่อยให้ มันนานเกินไปนะครับทำให้ต้นไม้ต้นสักทองเนี่ย เสียหายได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครปลูกสักทอง ให้รีบแต่งกิ่งแต่เนิ่นๆนะครับอย่าปล่อยทิ้งไว้แบบนี้นะครับ จะทำให้เราเสียเวลาด้วยนะครับ แต่งยากด้วยเหนื่อยด้วยนะครับกว่าจะโค่นทิ้งได้เนี่ยโอ้โหต้นเขาแข็งมากนะครับไม่น่าเชื่อว่าต้นแค่นี้เนี่ยแข็งมากพี่น้องครับ และบอกว่าต้นสักทองเป็นไม้เนื้ออ่อนแต่ทำไมเวลาผมเลื่อยเนี่ยโอ้โหใช้เวลานานมากนะครับต้นนี้นะครับเพราะว่ามันแข็งแข็งจริงๆนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้ กับเพื่อนๆพี่น้องสายเขียวบ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ ผิดถูกประการใด ฝาก คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมยินดีรับฟังนะครับยินยินดีเปิดใจถ้าเกิดว่าสิ่งที่ทำไปแล้วไม่ดีไม่ถูกต้องนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ